มีเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวกับ ศิษย์ที่อยู่ทั่วๆไป แล้วก็มีผู้ที่ถาม ถึงศิษย์ วัดถ้ำมีดีอะไร ถึงชอบไปกันบ่อย นี่ ศิษย์ก็บอกว่าไป ฟังธรรม ไปปฏิบัติธรรม คราวนี้ก็มีคำถามต่อไปอีกว่าหลวงพ่อนะเป็นพระอะไร เป็นพระเจ้าคุณเป็นพระ ครูหรือเป็นพระอะไรหรือพระมหาอะไร หรือเป็นพระสงฆ์ อะไรนั่น นี่ศิษย์เขาตอบไม่ถูก ทีนี้จะบอกไว้ให้ ถ้าใครมาถามว่า หลวงพ่อในการเป็นพระอะไรเป็นพระขั้นไหน ให้บอกเขาว่า หลวงพ่อท่านบอกให้ฟังไว้ว่าเป็นพระธรรมดาธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่พระเทวดา เป็นพระธรรมดา รักษาศีลรักษาวินัยของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า บอกเขาอย่างนี้ ถ้าถามว่าเป็นพระอรหันต์หรือพระโสดาหรือพระ อนาคาหรือ ก็ถามเขาละครับว่า ถ้าสมมติว่า ผมบอกคุณว่าท่านเป็นพระอรหันต์ แล้วล่ะคุณไปหาท่านแล้วคุณเป็นพระอรหันต์ได้หรือถาม จะอยากพูดละดี อรหันต์กับอรหมุนคู่กัน พอเผลอๆกัน มันหมุนนี่แหละ มันไม่จำเป็นอะไร ไม่ใช่เรื่อง คือว่าการประพฤติปฏิบัติความดีนั่นเรียกว่าพระ แต่พระให้สูงสุดแค่ไหน ก็พระนั่นแหละ พระก็ยังเป็นมนุษย์นั่นแหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นพระ เป็นทั้งพระสงฆ์เป็นพระพุทธเจ้า เพราะว่าที่จะเป็นพระพุทธเจ้า พอมาตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้ว การตรัสรู้เป็นพระอรหันต์น่ะ เป็นพระพุทธเจ้า แต่ว่าการปฏิบัติ ก็ธรรมของพระสงฆ์นั่นแหละปฏิบัติ ดีปฏิบัติ สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติดีปฏิบัติ ตรงตามธรรม วินัยปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งด้วยธรรมวินัย เนี่ย องค์ของสังฆคุณพระพุทธเจ้าต้องมีอยู่นั่นแหละ แต่ว่าองค์ของพุทธคุณ ก็มีอีกนั่นแหละ องค์ของพระธรรมคุณ พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ อรหังสัมมา สัมพุทโธภควา พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้พร้อมโดยวิชาและจารณะ จารณะนั้นมี15จารณะ15นี่แหละ สำคัญ พระใดไม่มีจารณะ มันก็เป็นพระไม่ได้ เพราะบัญญัติข้อ12 13 14 15ก็ให้มีฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4อยู่ นั่นจารณะ วิชาสัมปันโนสุขโตโลกวิทู สุขโต พระสุคต เป็นผู้ที่ ไปดีแล้วตรัสรู้ดีแล้ว โลกวิทูเป็นรู้แจ้งโลก โลกก็คือสังขารเนี่ยรู้แจ้งกองสังขาร โลก หรือขันธ์ห้านี่แหละเรียกว่าโลก และโลกวัตถุพระองค์ก็ รู้ทั่วไปนั่นแหละ โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมเป็น อนุตตระ เป็นผู้ที่ยิ่งเป็นผู้ที่มี ความเฉลียวปัญญาฉลาดมาก เป็นบุรุษ ที่ฝึก มาพยศได้ เป็นสารถี เป็นสารถีปราบมาได้ ปราบมาพยศได้ และเป็นครูของ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ภควาติ ก็เป็นผู้ไปดีแล้ว เป็นผู้ นิพพานนั่นคือไปดีไปดีแล้ว ไม่ใช่ไปชั่ว มันเป็นองค์ของพุทธคุณ เราผู้เป็นสาวก การอ่านหนังสือเอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่ว่าทุกวัน มาดูที่ตัวเป็นภาษาไทยให้เข้าใจให้แจ่มแจ้ง การที่เรา จะยึดพระรัตนตรัยติดอยู่ที่ใจของเราได้ เราต้องรู้พระคุณของพระรัตนตรัย การว่าอะไรไปแล้วไม่รู้ความหมาย มันก็ <coughs> ที่สาธยายมนต์ หรือสวดมนต์นั่น แต่เราไม่รู้ความหมาย เขาเรียกว่ายังไม่มีปัญญาอ๋อ ไม่สมบูรณ์ ถ้าเราสวดอะไรไปแล้วก็รู้ความหมาย เขาเป็นผู้มีปัญญา ความมีปัญญานั่นแหละที่ทำให้เรา มีจิตใจโปร่งสบาย ไม่มืดมน การไม่เข้าใจอะไรก็ทำให้จิตใจเรามืดมน อันนี้ก็ ปัจจุบันนี้นอกจากครูอาจารย์สั่งสอนให้แล้ว ก็มีตำรับตำราพระไตรปิฎก ที่จะสอนให้เรารู้ได้ละเอียดละออทุกอย่าง รู้กว้างขวางรู้ละเอียดรู้ลึกซึ้ง ผู้ที่มั่นอยู่ในพระไตรปิฎก มั่นคงอยู่ในวินัยมั่นคงอยู่ในธรรม แล้วก็เป็นผู้ไม่ผิดพลาด ต้องยึดพระไตรปิฎก วินัยปิฎก สุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก มันต้องยึดนี้เป็นหลัก ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติตรงแล้วไปเปิดดูในพระอภิธรรม ไม่มีข้อแม้ ถูกต้อง แต่ในพระอภิธรรมนั้น บางอย่าง ก็ กล่าวไว้ย่อๆแต่ผู้ปฏิบัติ เมื่อรู้แล้ว มันก็ขยายได้ อย่างที่กล่าวไว้ในธรรมวิภาคปริเฉทหนึ่ง ว่าเอาโพธิปัก ทั้ง7ประการนั้น ทำทั้ง7หมวดนั่นทำให้ถึงพระนิพพาน แต่การจะมาเรียงปฏิบัติ ให้ถูกต้องมันไม่มี ในพระไตรปิฎกไม่ได้เรียงไว้ เป็นแต่พูดทำไว้เป็นหมวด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 เท่านั้น และที่เรียงไว้นี่เป็นเรื่องที่หลวงพ่อเรียงเอาเอง การที่เรียงเอาเองนี้มันเกิดจากธรรมะที่ปฏิบัติ ให้เรารู้ว่ามันตั้งอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น ทางใจอิทธิบาทสี่ไปนั่นแหละมันสอนได้ มาเป็นวิปัสสนา พอเป็นวิปัสสนาแล้ว ก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อไป เพราะท่านอาจารย์ ท่านก็ไม่ทราบ ท่านเป็นแต่เพียงพูดว่า ขึ้นวิปัสสนาแล้วก็ละ รูปละเสียง แต่คำละก็ที่สอนก็ ไม่ตรงตามพระไตรปิฎกอีก ในพระไตรปิฎกก็รู้แล้วละ แล้วธรรมะนี้ก็ได้จากธรรมที่เกิดขึ้นมาภายในเอง รู้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ รู้แล้วละเสียเท่านั้นเอง เพียงเท่านี้เขาจับความได้ จับความได้ก็ทำตามทันที ทำตามทันทีก็สำเร็จผลทันที ทำรวมลงได้ นี่ ทีนี้เมื่อเรียง การเรียงพอการที่ได้นำมาเรียงนั้น มันไม่ได้ว่าอะไรพอขึ้นวิปัสสนาก็กลายมาโยกก็โยกนะ อันนี้ตามที่ครูอาจารย์ท่านสอนว่า ถ้าเห็นรูป ท่านบอกว่า ให้ตั้งคำถามเข้าไปข้างใน ใจนึกนะว่า ถามว่า ใครเห็น ใครรู้ ใครรู้เห็น ใครยึดถือเห็นว่าเป็นเรา สี่คำ นั่นคือตัววิปัสสนา แต่เรานั่งเห็นรูป คน ถามก็เราถามในใจว่า ใครเห็น ใครรู้ ใครรู้เห็น ใครยึดถือเห็นว่าเป็นเรา มันทำอย่างนี้ ก็มานั่งกับทุกคืนตอนนั้นก็มีรูปทุกคืนแหละ มันมากเหลือเกิน พอเราถามว่า ใครเห็น มันไม่ทันว่าจบที่ทั้งสี่คำ รูปนี้ไปไหนซะแล้วรูปใหม่ๆเอาใครเห็นนี่ ขับลำอยู่นั่น มาเลยออกมาถามท่านว่าทำไมถึงต้องว่าอย่างนั้นด้วยล่ะท่านอาจารย์ ท่านบอกว่าครูอาจารย์สอนมาอย่างนั้น หลวงพ่อชาญ ท่านบอกท่านว่า ก็เมื่อผมว่าใครเห็นผมเห็นรูปใครเห็น ใครรู้ใครรู้เห็นไม่ทัน ใครยึดถือเห็นว่าเป็นเราเพราะว่าใครเห็น ใครรู้ สองคำไม่รู้ไปไหนแล้วรู้ไหม แล้วรูปใหม่มาอีกแล้วใครเห็นอีก เลยถามแล้วว่าที่ถามอย่างนั้นมันถามแบบเพื่ออะไร ถามใจมันให้ใจมันตอบ ว่าที่เห็นนั่นใครเห็นใจมันเห็น ว่า แต่ก็ไม่ค้านท่านหรอก หลวงพ่อถึงยังไงสงสัยถามท่านแล้ว การอธิบายให้เรา เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามไม่ถาม ถือทำอันหนึ่งที่ว่า เขาบอกให้ก่อน บอกว่าที่มันเดิน กำลังเดินมาจากเขาถันนั่นแหละ ที่มัน รู้สึกมันหงุดหงิด เพราะว่าทำไมมันโง่นัก ที่รู้ตัวนะว่าอย่างนั้น ขาหน้าก็ไม่รู้จักไม่รู้อะไร ขาหน้านี่ไม่รู้จัก รู้จักแต่รูป นอกนั้นไม่รู้จัก ทำไมมันโง่ มันคำนึงอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นธรรมเป็นเสียงอ่ะ นี่ของนาฏพารานี่แหละ มันเป็นเสียงดังเหมือนใครมาพูด ดังใกล้ๆ ปากมันว่ามาเองไม่ใช่เสียงดัง ปากของเราเราไม่ได้คิด แต่มันว่ากันว่าแบบประชด ไม่รู้ช่างว่ามัน ถึงเวลารู้เอง ทำจานให้แข็งก็แล้วกัน มันว่า แต่เรา ไม่ได้คิดว่า แต่ว่า วจีสังขารมันเป็นไงเอง การที่วจีสังขารมันเปล่งต้องใจข้างภายในมันสั่ง แต่เรามีสติอยู่นี่ เราคิดว่าจะทำอย่างนั้นไหมไม่ ปากมันว่าเอง ไอ้นี่แหละทำในธรรม พอเราทำฌานแข็งทำในธรรมเกิดขึ้น เป็นบอกให้เรามีปัญญาให้เรารู้ อันนี้ก็ มันพอวันหลังก็เดินเดินมาตรงที่ที่มันเคยบอกทำนะตรงนี้ มันว่าฉันทะ วิริยะ แล้วก็ไม่รู้อะไร ฉันทะ วิริยะมันว่าอย่างนี้ปากเราเรียกว่า จำไม่ได้ทีละ ว่าอะไร ว่าเป็นอิทธิบาทสี่หรือเป็นอะไร ไปถึงกุฏิก็ เด็ก ทำมาวิพากษ์กันมาดูอ๋ออิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ไอ้นี่มันต้องบริกรรม ต้องภาวนา พอรู้ตรงนี้ มันก็รู้ว่าได้ยิน พระหรือผู้ใหญ่เขาพูดกันว่าการจะปฏิบัติธรรมให้ถึงพระนิพพาน ต้องใช้โพธิปักขิยธรรม ก็เลยค้นไป มันอยู่ตรงไหนเปิดตั้งแต่หน้าทุกกา หมวด2ไปจนถึงยันปลาย อ๋อ ไปอยู่หน้า37 37ถึง38โพธิปักขิยธรรม7ประการ เพียร4สติปัฏฐาน4อิทธิบาท4พละ5อินทรีย์5โพชฌงค์7มรรค8อ๋อนี่เอง พอดูเท่านั้น หลวงพ่อก็มาดูว่าพละห้ามีอะไรบ้าง หมด ว่ามันมีบัญญัติเขียนไว้ว่าพละห้านี้ เมื่อแก่กล้าก็เป็นอินทรีย์ อันนี้ก็ที่รู้ด้วยโพชฌงค์ อันเห็นจากนิมิตเลข7ตัว แต่ เลข7ตัวเลขฝรั่ง ตัวทอง เมื่อ ตอนนี้ยังไม่ มันขึ้นฐานมันอิทธิบาทสี่พละห้าอิทธิห้าโพชฌงค์นี่ มันหมู่เดียวกันนั่นแหละแต่พอจิตละเอียดก็เห็น บางวันจิตเราก็ถึงโพชฌงค์ บางวันก็ไม่ถึง แต่มันลงไม่ได้ เพราะไม่รู้ นี่ก็มาเรียงลงไปในใจว่า เพียรสี่สติปัฏฐานสี่นี่ไม่ต้องเอามาภาวนา เพราะมันต้องใช้อยู่ทั่วไป ทั้งภายทั้งเวลาอยู่ข้างนอกกรรมฐานหรือนั่งกรรมฐานก็ต้องใช้ นั่นรู้เอง ก็ลองใช้ พอใช้ ทำมานี่ ภาวนาเกสาโลมาแล้วก็ 4-5 จบ ก็ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา 4-5 จบ แล้วขึ้นสัต <coughs> ศรัทธาพละศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญา 4-5 จบ แล้วก็กลับมาใหม่ เกสาโลมาใหม่ ทำอย่างนี้ จนมัน ตอนที่รู้ว่าเป็นอิทธิบาทก็เมื่อตัวเรา ขึ้นไปอยู่เหนือเมฆ เขาก็เห็นตั้งแต่ว่ามันจากพื้นที่เรานั่งนี้ไป มันค่อยลอยสูงขึ้นสูงขึ้นอ๋อนี่มันมาเหาะได้ที่เหาะได้นั่นแหละคืออิทธิบาท อิทธินี้ ไทยภาษาไทยรู้จักแต่ฤทธิ์ อิทธิเป็นภาษาบาลี ฤทธิเป็นภาษาสันสกฤต ความหมาย เหมือนกันแปลเหมือนกัน ในเรามาทับศัพท์กันได้อิทธิฤทธิ์เอา ควบไปทั้งสองตัวเลย แปลว่าเหาะเหินเดินอากาศได้เดินน้ำได้ลุยไฟได้ นี่เป็นอิทธิฤทธิ์ เป็นฤทธิ์ พอมาเห็นดวงเดือนดวงดาวมันก็รู้อ๋อนี่เอง อิทธิบาทสี่ ตอนนี้สนุกแล้ว ที่ไม่รู้ไม่รู้นั่น ชักกระยิมแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าที่ว่ารู้ ทดสอบไปทุกอย่าง อยู่อย่างนั้นเป็นเดือน ทีนี้ไอ้รู้พอได้ทำก็รู้ธรรมดาทีหลังก็ไม่เอาแล้วใครรู้ ใครเห็นใครรู้ใครรู้เห็นเลิก พอเห็นก็ละ ได้กลิ่นก็ละ เจ็บปวดที่กายก็ละ พอ ทดลองแล้วนี่มันได้ผลทันที รวมลงได้ สัมปยุตลงได้ นี่แหละ แต่ว่าสัมปยุตลงได้ มันไม่มืดมันแจ้งแต่ว่าไม่ได้เกิดอริยสัจไม่ได้เกิดอริยสัจสี่สังโยชน์ขึ้น ต้องค้นคว้าอีกทำไมถึงมันสังโยชน์ไม่ละ อันนี้ก็ไปพบในพระอภิธรรมอีกมันบอกว่า ผู้ใดก็ตามปฏิบัติธรรมมาแล้ว สังโยชน์เบื้องต้นสามนั้น ถ้าอดีตชาติเคยละ มาได้แล้วจากนี้ไม่ต้องละ เป็นแต่รวมดูให้เห็นเท่านั้นเอง ให้ละสังโยชน์เบื้องบนต่อไป นี่ต้องค้นคว้าจึงรู้เกือบ2 ปี จากพระ ไตรปิฎกพระอภิธรรมนั่นแหละ นี่เล่าให้ฟัง ฉะนั้น การที่เราเป็นผู้มีการศึกษาจะไปถือตำรับตำรา เจ้าถือว่าไม่อ่านหนังสืออย่างบางท่าน หลวงพ่อก็ว่า ก็เคยค้านอาจารย์ครั้งหนึ่ง ถ้าเรา ไม่รู้ว่า โพธิปักขิยธรรมมันมีธรรมหมดได้บ้าง แล้วเราจะไปมันเกิดขึ้นมาจะรู้ได้อย่างไรอาจารย์ ไม่มีสัญญา ท่านว่ารู้เอง ก็ไม่เถียงท่านดีท่านว่ารู้เองก็รู้เอง หลวงพ่อนั้นไม่เถียงกับครูอาจารย์ถือเด็ดขาดถึงรู้ว่าท่านผิดก็ไม่เถียง เมื่อเรารู้ว่าไม่ถูกเราก็ไม่เอาเลยตอน นี่แนวทาง แล้วทั้งหมดที่เลี้ยงไว้ทั้งหมด เลี้ยงไว้ในใจเดิมไม่ได้เขียนไว้ดอกเป็นหมดอย่าง แล้วปฏิบัติอยู่อย่างนั้น ปี7 เดือน ไอ เดือนแรก18 วันแรกนะไม่20 กว่าวันไปแล้วก็เริ่มวิปัสสนา จึงแนวทางที่บ้าน ก็ที่ไหนไหน ตำราเล่มไหน อาจารย์ผู้ใด ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมี มันก็จะเช่นเดียวกันแล้วว่า ยอดจัดบนเจดีย์ที่มันแกว่งได้ ถามมาทุกคนทุกแห่งแล้วว่า เจดีย์ที่ วัดไหนจังหวัดไหน เคยแกว่งมีผู้รู้ผู้เห็นบ้างไม่มีเหมือนกัน จบไปแล้ว